การขับเคลื่อนของเราตอนแรกๆเราก็มีปัญหาด้วยจำนวนครูที่เรามีไม่มากนัก
ค่ะ
ที่เรารับหลักการมาจากการที่เขาถอดแบบมาจากการเรียนสอนของญี่ปุ่น ซึ่งจะมีการขับเคลื่อนโดยที่มีบุคลากรเพียงพอ ซึ่งเราก็ต้องมานั่งสร้าง วิธีการกระบวนการของเราในการที่จะจัดให้ครูลงชั้นได้อย่างไร ก็ต้องมานั่งสร้างความตระหนักสร้างความเข้าใจกับคุณครูกันมากมายนะครับ เพราะว่าทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมีปัญหา <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นกว่าคุณครูจะ รับได้ ก็นานอยู่นะครับ แต่สิ่งที่เราโชคดีก็คือเรามีอาจารย์รัชดานี่แหละ ที่มาช่วยเป็นเทรนเนอร์ให้กับพวกเราได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับพวกเราในการที่เราจะเดิน เพราะการก้าวเดินด้วยตัวคนเดียวมันก็จะเหงาขาดผู้เชี่ยวชาญ แต่เราโชคดีที่มีผู้เชี่ยวชาญที่มาดูแลเราตลอดทำให้พวกเราสามารถจะก้าวมาปีแล้วปีเล่าจนปัจจุบันนี้เราขับเคลื่อนการบริหารเอง เรายังใช้กระบวนการ LS Lesson Study ซึ่งเรา มาผนวกกับ PLC กับของเราอยู่ทำให้เราขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ได้มายาวนานนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็ลงสู่การบูรณาการในทุกวิชาโดยใช้กระบวนการเหล่านี้นะครับในช่วงชั้นอนุบาล ช่วงชั้นที่ 1 ช่วงชั้นที่ 2 และก็ช่วงชั้นที่ 3 ซึ่งเรากำลังดำเนินการนะครับ ในปัจจุบันนี้ซึ่งเราก็ เป็นสิ่งที่ดีหนึ่งทำให้คุณครู ไม่ทะเลาะกัน ทำให้คุณครูในองค์กรเรารักกัน เพราะเราคุยเรื่องเดียวกัน เราคุยเรื่องของนักเรียน เราคุยเรื่องของแนวคิดของนักเรียน เราคุยเรื่องของนักเรียนคนนั้นเป็นอย่างไรคนนี้เป็นอย่างไร และสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นพลวัตก็คือผู้ปกครองมีความชื่นชมในการดูแลของคุณครู คือผู้ปกครองให้ความร่วมมืออย่างดี และก็ชื่นชอบในการจัดกิจกรรมของครู ไม่ว่าจะเป็นการสอนคณิตศาสตร์ หรือการสอนบูรณาการ โดยใช้กระบวนการนี้ทำให้นักเรียนมีความสุขสิ่งสำคัญคือความสุขอยากจะเรียนรู้ ทำให้ไม่ว่าการจะเป็นการเรียกผู้ปกครองมาประชุมเลยก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีคณะกรรมการการศึกษาก็อย่างดีจากโรงเรียนเคย มีการถูกทำลาย วันหยุดแล้วจะมีการทำลายโรงเรียนอย่างนู้นอย่างนี้ จะมีการงัดโรงเรียนณปัจจุบันนี้ปัญหานั้นหมดไปทำให้ชุมชนเองมาเป็นรั้วของโรงเรียนรักโรงเรียนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเสียนี้เป็นเรียกว่าผลกระทบก็ได้ ผลกระทบในทางที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้กระบวนการนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะเรามาพูดเรื่องเดียวกัน ครู ผู้บริหาร ชุมชนผู้ปกครองพูดเรื่องของลูกของเรา เราไม่พูดนอกเหนือจากนั้น และเราก็ทำให้เรารู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างจริงจัง นะครับ เพราะฉะนั้นครูทุกคนจะรู้ว่านักเรียนเป็นอย่างไร นักเรียนคนนี้มีลักษณะนิสัยอย่างไร และเวลาสอนก็จะให้ความสำคัญกับแนวคิดของเด็ก ทำให้เด็กกล้าที่จะพูด ทำให้เด็กมีความรู้สึกตัวเอง มีตัวตนเพราะครูต้องฟังนักเรียน
อืม อืม
จากเมื่อก่อนการเรียนการสอนครูต้องเป็นใหญ่
อืม
ต้องฟังฉันอย่างเดียวแต่ณปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับการสอนอย่างนี้ทำให้เด็กกล้าที่จะคิดเพราะฉะนั้นแนวคิดของเด็กนี่ก็สำคัญเพราะกระบวนการนี้จะให้ความสำคัญกับแนวคิดของเด็กเป็นอย่างมากและก็จะให้ความสำคัญกับการกระบวนการเรียนการสอนของเด็ก
อืม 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 อ
ว่าเด็กืมีวิธีคิดอย่างนี้เพราะอะไร
ม อ
นะครับเพราะฉะนั้นสามารถที่จะมานั่งแก้ไขกระบวนการสอนของตัวเองได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราจะให้ความสำคัญกับเด็กที่
ืม
หลายๆท่านได้ คุยไว้เยอะนะครับ ให้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญอันนี้คือสำคัญและเป็นการสอนที่ใช้กระบวนการที่เป็น active learning อย่างแท้จริงนะครับ
เมื่อคุณครูได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับในเนื้อหาที่จะนำไปสอนนะคะ แล้วก็วิธีการนะคะ ก็เข้ามายังโรงเรียนนะคะ ก็มีการประชุมนะคะทำความเข้าใจก่อนในโครงการว่าการเข้าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ตรงไหน แล้วบทบาทของแต่ละคนนะคะ ว่าจะต้องร่วมกันทำตรงไหน ซึ่งจะเน้นในเรื่องของทีมนะคะ ก็จะจัดตั้งเป็นทีมแต่ละช่วงชั้นนะคะ ก็เป็นช่วงชั้นที่ 1 ก็คือป.1 ถึงป.3 นะคะ แล้วก็ช่วงชั้นที่ 2ป.4 ถึงป.6 ซึ่งในปีแรกที่รับโครงการนี้เข้ามา ก็จะเริ่มสอนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ตรงนี้ แล้วจากนั้นก็ร่วมกันเขียนแผนนะคะ ร่วมกันเขียนแผน ซึ่งได้รับความรู้นะคะจากโครงการตรงนี้นะคะ ได้รับงบประมาณสนับสนุนในส่วนของหนังสือเรียนนะคะ ในส่วนของสื่อกระดานแม่เหล็กนะคะ ซึ่งเอามาช่วยในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ เมื่อครูเขียนแผนการร่วมกันเขียนแผนนะคะทำ Lesson Study เมื่อสอนคุณครูก็ร่วมกันสังเกตชั้นเรียน ซึ่งเดิมแต่ก่อนจากที่สอนก่อนที่จะเข้ารับโครงการจะไม่มีในส่วนตรงนี้ เราก็จะสอนไปในแต่ละคนในแต่ละวิชานะคะ แต่เมื่อรับโครงการนี้เข้ามาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าพอสอนแล้วก็จะมีคนที่คอยสังเกตชั้นเรียนนะคะ ตรงนี้แล้วก็สังเกตในแนวคิดของนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ สนใจในแนวคิดของนักเรียนว่าในคาบนี้ เกิดตามที่เราได้คาดการณ์แนวคิดของนักเรียนหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ จากนั้นเราก็มาร่วมกันสะท้อนผล ซึ่งในการสะท้อนผลนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากท่านอาจารย์รัชดานะคะมาช่วยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของการสะท้อนผลในเรื่องของมุมมองต่างๆนะคะ ซึ่งก็นับว่าให้ความรู้กับคุณครูได้มากนะคะ เปิดมุมมองในการนิเทศในการดูชั้นเรียนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอากลับไปปรับ ในชั้นเรียนของเรานะคะ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ในบทเรียนไหนที่เราไม่เข้าใจหรือเราไม่มั่นใจเราก็มี ผู้เชี่ยวชาญนะคะ คืออาจารย์รัชดามาช่วยดูแลอยู่อย่างต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดนะคะ